สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ที่มาแชร์เรื่องราวความรักแล้วก็ความรู้สึก ของทุกๆคนให้ได้รับทราบกันนะคะ เป็นเกียรติมากๆจริงๆจากใจ แล้วก็ขอบคุณการรับชมไลฟ์สดเมื่อคืนด้วยนะคะ น่ารักแล้วก็อบอุ่นมากๆเลยทุกคน น่ารักมากๆจริงๆนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ เร็วๆเลย แล้วก็มีความสุขมากๆ กว่าที่เราจะได้ก้าวเดินต่อไป ในวันที่เราประสบความสำเร็จ เราจะต้องมีความสุขในทุกๆวันนะคะ เข้มแข็งหนักแน่น แล้วก็มีสวยๆหล่อๆนะคะ ทุกคนนะ topic ของเราเช้านี้ค่ะ เราจะมาเล่นใน topic ที่ว่าสิ่งดีๆนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณวันนี้ เป็นยังไง มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูนะคะ สามน้องหูกระต่ายนะคะ สามสีทำสมาธิให้นิ่ง ดึงดูดที่สีใดเลือกสีนั้น เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูสีที่ 1 กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ 1 นะคะ น้องหูกระต่าย สีเหลืองนะคะ เรามาดูซิ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณวันนี้ค่ะ เช้าวันอาทิตย์นะคะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคนกองที่ 1 วันนี้ค่ะ 8 เหรียญนะคะ 8 เหรียญความอดทน ความหนักแน่น ความมุ่งมั่น และก็จริงจังนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มีความสุขแล้วก็เหมือนเดิมในทุกๆวัน จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ ดูซิ เด็กถือไม้เท้านะคะ คุณจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ สิ่งที่ดีๆกำลังจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังดำเนินไป อย่างช้าๆ แล้วก็ค่อยเป็นค่อยไป ถึงแม้ภายในใจมันจะรุ่มร้อน มันจะเร่าร้อนนะคะ แม้ว่าจะมีอุปสรรคนะคะ 6 ดาบ ยังไงก็ไม่หวั่นเกรงต่อสิ่งใดค่ะ ทุกอย่างต้องมีอุปสรรคนะคะ มีอุปสรรค มีการรอคอยนะคะ สี่ดาบ ความนิ่งนะคะ เหมือนกับว่าทั้งความสัมพันธ์นะคะ ทั้งอะไรก็ตามแต่ต้องใช้เวลาแล้วก็นิ่งๆนะคะ ตอนนี้ ตัวตนของคุณ Queen of Pentacles ค่ะ ธาตุดินนะคะ คุณเป็นคนธาตุดิน คุณน่ารักมากเลย คุณเป็นคนที่มั่นคง รักเดียวใจเดียว นิ่งนะคะ มีความสุขกับตัวเอง เป็นคนนิ่งๆ เป็นคนดื้อเงียบ เป็นคนเรียบๆ สบายๆ รักธรรมชาติ รักทะเลนะคะ มั่นคงในจิตใจตัวเองมาก มองความสัมพันธ์แบบจริงจังในทุกครั้งที่ผ่านมานะคะ เพราะฉะนั้น คุณเป็นคนที่ดูดี มีเสน่ห์นะคะ มีค่าและก็งดงามมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ทุกสิ่งทุกอย่าง และก็ความอดทนของคุณจะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะ วันนี้นะคะทำให้ดีก่อน คือพลังงานของไพ่ออกมาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างกำลังดำเนินไป ค่อยเป็นค่อยไป แต่มันมีอะไรที่ดีข้างหน้ารออยู่ ให้มองไปยังอนาคตที่จะมาถึงนะคะ แล้วก็จะผ่านอุปสรรคไปได้ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม สถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างมันนิ่ง และมันค่อยเป็นค่อยไปนะคะ step by step นะ ขออีกนะคะ 6ถ้วย คุณจะได้เจอคนในอดีตชาติของคุณนั่นเอง Six of Cups นะคะ คนในอดีตชาติของคุณ คนที่คุณคุ้นเคย เหมือนเคยเจอกันมาก่อนนะคะ คนที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีความผูกพันนะคะ ภายในจิตใจ คุณอาจจะรู้จักแล้วก็ได้ อาจจะรู้จักกับคนคนนี้มานานแล้วก็ได้ ตั้งแต่สมัยเด็กสมัยไหนแล้วก็ได้นะคะ หรือถ้าคุณไม่เคยเจอเลย คุณจะได้เจอกับเขา เป็นคนอดีตชาติ ที่คุณรู้สึกว่า ตกหลุมรักนะคะ กันและกันในครั้งแรก หรือรู้สึกคุ้นเคยเหมือนเจอพบคนนี้คุ้นหน้าจังเลยนะคะ ทำไมเหมือนเคยรู้จักกันมาแล้ว เรารู้จักกันมาหรือเปล่า มันจะอบอุ่นและจะมีความสุขมากนะคะ คุณจะได้พบเจอคนในอดีตชาติของคุณ คนคนนี้จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่ามีอะไรที่มั่นคง มีอะไรที่ใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์ค่อยเป็นค่อยไปเกิดขึ้น และ เขากำลังจะดำเนินทางมาหาคุณ ถึงแม้มันจะช้าๆ นิ่งๆ แล้วก็มีอุปสรรค ค่อยเป็นค่อยไป มีความคิดถึงนะคะ หรือมีใครคิดถึงคุณอยู่ อาจจะมีความสี่ดาบ อาจจะมีความนิ่งของความนอนไม่หลับ ความกังวล ความคิดมาก มีแต่ความคิดถึงนะคะ เพราะฉะนั้น ความรักนะคะ ที่เป็นรักแท้ กำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ ณ ตอนนี้ก็เป็นไปได้ คิดถึงความรู้สึกเก่าๆ ความอบอุ่นนะคะ กำลังตามหาคุณนะคะ คนกองที่1นะคะ นี่คือสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณวันนี้ มีใครคิดถึงคุณ คนที่เป็นคนอดีตชาติ มีใครนะคะ ที่คุณคุ้นเคยรู้จักดีอยู่แล้ว อยากพบเจอคุณ อยากมาหาคุณนะคะ หรือเปล่า เพราะฉะนั้น คุณเป็นคนน่ารักแล้วก็งดงามมากๆ คุณเป็นคนธาตุดิน คุณชอบแต่งตัวเรียบหรูดูดีมีสไตล์นะคะ เพราะฉะนั้น คุณหนักแน่นเข้มแข็งแล้วก็เด็ดเดี่ยว ดูแลตัวเองได้มีความสุขกับตัวเองได้ คุณจะเจอคนที่เป็นรักในอดีตชาติรักแท้ที่คุณตามหาอย่างนั่นเองนะคะ คนกองที่1นะคะ พลังงานไพ่สวยมาก เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง ให้มันโฟลว์นะคะ ไปกับเวลา ให้มันโฟลว์ไปกับกาลเวลาของมันนะคะ มีความสุขกับตัวเรานะตอนนี้นะคะ แล้วก็อยู่กับตัวเอง ให้มีคุณค่ามากที่สุดนั่นคือสิ่งที่ดีนะคะ เดี๋ยววันแล้วก็เวลานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะนำพาให้คุณได้ไปเจอกับรักคนรักในอดีตชาติของคุณนั่นเองนะคะ ขอให้วันนี้พบเจอแต่สิ่งดีๆ แล้วเรามาดู Oracle Card กันนะคะ New Beginnings ค่ะ สิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆ กำลังจะเริ่มขึ้นนะคะ เริ่มต้นขึ้นในทุกๆวัน แล้วก็สิ่งดีๆ ความสุขสมหวังกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะคะ Balance ค่ะ มีความสุขกับตัวเอง Enjoy กับชีวิตตัวเองนะคะ อยู่กับสมดุลนะคะ พลังงานดีๆนะคะ ในทุกๆวัน แล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะคะ เดี๋ยวเรามาทอยลูกเต๋ากันดีกว่าว่าวันนี้คุณจะได้เลขอะไรนะคะ เลขสวยๆจะได้เลขอะไรนะคะ เรามาทอยลูกเต๋ากันเนาะ โอ้ ออกมาเลข7นะคะทุกคน ยังไงขอให้เลข7เป็นเลขนำพานำโชคของทุกๆคนนะคะ หรืออาจจะมีใครเกี่ยวข้องกับเลข7ก็ได้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมฟังไว้เป็นพลังงานดีๆนะคะ ในเช้าวันนี้สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในทุกๆวันนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า มีความสุขมากๆ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่1นะคะ ขออภัยค่ะ กองที่2 หูกระต่ายกองที่2ของเรานะคะ ว่าสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณวันนี้นะคะ มีอะไรบ้างเรามาดูซิ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคนกองที่2วันนี้ค่ะ Temperance หนึ่งไม้เท้า อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงนะคะ อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงนะคะ มันจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น การปรับความเข้าใจนะคะ การปรับเรื่องของความรู้สึก การเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆไปทางที่ดี หนึ่งไม้เท้า ไพ่สวยงามเลย สวยงามมากๆเลยนะคะ หนึ่งไม้เท้าเป็นความรู้สึก passion ของ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ passion ที่จะทำอะไรใหม่ๆ เดินหน้าสู่สิ่งใหม่ๆ ที่สัมผัสแล้วก็จับต้องได้จริงๆ ที่มันเป็นความรู้สึกที่มัน ความรู้สึกมีความสุข ความรู้สึกใหม่ๆนะคะ ที่จะประสบความสำเร็จ แล้วก็สามารถเป็นจริงแล้วก็เกิดขึ้นได้ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังนำพาไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ว่าได้อะไรอีก 3 ดาบ ความเสียใจ ความวิตกกังวลอะไรก็ตามแต่ขอให้มันนะคะ เป็นอะไรที่ 5 ดาบนะคะ มีใครคนใดคนหนึ่งเขาอยากพูดคุยกับคุณแหละนะคะ 5 ดาบการติดต่อสื่อสารพูดคุยกันเคลียร์ปัญหาหัวใจนะคะ เพราะฉะนั้น จะมีเรื่องของการปรับความเข้าใจนะคะ มีใครอยากปรับความเข้าใจกับคุณ การเริ่มต้นสิ่งต่างๆ ที่ผ่านมา 3 ดาบ ความวิตกกังวล ความเจ็บปวดเสียใจนะคะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา 8 ถ้วยนะคะ ความกังวล ความเสียใจ สิ่งที่มันยังค้างคาอยู่ในใจนะคะ 8 ไม้เท้า ไพ่สวยงามมากๆเลยนะคะ คุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารนะคะ อย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ การพูดคุยแบบซึ่งซึ่งหน้า จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นกับคุณอย่างกระทันหันนะคะ 8 ไม้เท้าเป็นอะไรที่รวดเร็วมากๆนะคะ เวลาที่คุณยุ่งมากๆ คุณไม่ได้สนใจอะไรเลย หรือว่าคุณแบบมีความสุขกับตัวเอง เพลินกับสิ่งโน้นสิ่งนี้ หรือว่าเดินทางไปไหนนะคะ อาจจะเกิดเรื่องอะไรกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ มันมีการรอคอยของการปรับความเข้าใจ แล้วก็การพูดคุยนะคะ 5 ดาบคือการรอการพูดคุยค่ะ ตั้งท่ารับละนะคะ ว่าจะได้พูดคุยติดต่อสื่อสารแล้วก็เคลียร์เรื่องราวของปัญหาหัวใจนั่นเองนะคะ ที่มันยังติดค้างคากันอยู่ 3 ดาบนะคะ เป็นเรื่องของอุปสรรค ความกังวลนะคะ ความวิตกกังวล แล้วก็ความ เสียใจนะคะ ที่มันเกิดขึ้นไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอยากปรับความเข้าใจ พูดคุยแล้วก็ปรับความเข้าใจนะคะ จะมีการปรับความเข้าใจคนที่ทิ้งห่าง คนที่นิ่งนะคะ ต่างคนต่างนิ่งกับคุณนะคะ คุณอาจจะตัดจบแล้วก็เดินจากเขามานะคะ เพราะฉะนั้นเป็นการรอคอยที่จะได้ปรับความเข้าใจ ปรับความรู้สึกที่จะเริ่มต้นหรือว่าทำอะไรใหม่ๆ สิ่งดีๆจะกำลังจะเกิดขึ้น ไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะเป็นไปในทิศทางไหน แต่มันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอน และก็สิ่งดีๆรอคุณอยู่นะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งอะไรที่มันค้างคานะคะ ข้างในใจ จะได้รับการเคลียร์นะคะ การพูดคุย 8 ไม้เท้า ความรู้สึกที่มันยังคง คนคนนั้นเขายังคงมีความรู้สึกของอยากที่จะพูดคุย อยากที่จะ เคลียร์ อยากที่จะสานความสัมพันธ์นะคะ เพราะความรู้สึกมันยังคงเป็น ไม้เท้านะคะ ที่ได้ งอกงาม มีความรู้สึกเติบโตขึ้นทุกวันนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้รับอะไรอย่างกระทันหัน เกิดขึ้นอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว การเคลียร์เรื่องปัญหาหัวใจนะคะ และแม้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งต่างๆ มันจะ เหมือนกับว่า ก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเรื่องงานหรือว่าเรื่องอะไรก็ตามแต่ขอให้มั่นใจมีการเปลี่ยนแปลง ปรับทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นไปตาม โลกตามสมัยที่มันควรจะเป็น แล้วก็หนักแน่นมุ่งมั่นมากๆ ตั้งใจแม้ว่าการงานหรือว่าอะไรก็ตามแต่มันจะมีความกังวลมันจะมีความ หนักใจหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปนะคะ ขอให้เผชิญหน้ากับมันนะคะ เผชิญหน้าแม้ว่าบางครั้งเราจะท้อ แต่เราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้นะคะในทุกๆวัน แล้วมันก็จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ ขอให้เชื่อไว้นะ การปรับความเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีการปรับนะคะ อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงนำพาซึ่ง สิ่งใหม่ๆ สิ่งที่ดีๆ opportunity นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังดำเนิน ไป ตามกาลและก็เวลาของมันนะคะ เจตนารมณ์ความตั้งใจของเรานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่ออกมาจากภายในจิตใจของเรา แน่วแน่มีความสุขให้มากๆนะคะ โอกาสมองหาโอกาสที่จะเข้ามาถึงทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความสุขของตัวเราเอง ตั้งใจรักตัวเองให้มากๆนะคะ บางครั้งมันอาจจะเกิดขึ้นอย่างกระทันหันจนเราคิดว่ามันคือเทพนิยาย มันคือนิยาย มันเหมือนกับว่ามันจะเกิดขึ้น จริงหรอ มันจะใช่หรอนะคะ อะไรแบบนั้นนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คนกองที่2นะคะ นี่คือสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณวันนี้ จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นกับคุณอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว สิ่งต่างๆ เรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะคลี่คลาย จะได้รับการเคลียร์ ได้รับการพูดคุยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ไปแล้วนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ กับ topic ของเรานะคะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณวันนี้มีอะไรบ้างมาดูซิ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคนกองที่3วันนี้ค่ะ Justice คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ เพราะว่าคุณชอบความยุติธรรม ความยุติธรรมจะเกิดขึ้นนะคะ 8ถ้วย อะไรที่มันค้างคา อะไรที่มันยังไม่เคลียร์นะคะ เรื่องราวอะไรต่างๆ หรือว่าคุณเดินจบจากใครมานะคะ คุณตัดจบจากใครมาหรือเปล่า จงหนักแน่นนะคะ อัศวินดาบนะคะ คุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารพูดคุยอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ จะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและก็กระทันหันมากๆ การพูดคุยก็จะเป็นการพูดคุยกันแบบผู้ใหญ่ ซึ่งหน้าตรงๆ แล้วก็มีเหตุผลซึ่งกันและกันนะคะ เพราะฉะนั้น เวลาที่คุณยุ่งมากๆ คุณ ไม่ได้สนใจเขานะคะ คุณทำอะไรเพลินๆ คุณมีความสุขกับตัวเอง คุณเดินทางไปที่ไหน คุณอาจจะได้รับการติดต่อหรือว่ามีเรื่องเซอร์ไพรส์ที่ตกใจนะคะ เกิดขึ้นกับคุณอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ ธาตุลม อัศวินดาบนะคะ ผู้ซึ่ง รวดเร็วว่องไวดั่งกับพายุลมเพื่อที่จะ ประจันหน้าพูดคุยติดต่อสื่อสารเคลียร์นะคะ 7ถ้วยความคิดถึงนะคะ ความคิดถึงความต้องการ การเลือกการกำลังคิดนะคะ ว่าจะหาหนทางหรือว่าสิ่งอะไรใหม่ๆ ดูสิว่ามีใครคิดถึงคุณ มีใครจินตนาการ มีใครมโนถึงคุณนะคะ แน่นอนคุณอาจจะเป็นคนที่คุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ แล้วก็สวยดูดีมีเสน่ห์ มีคนมาชอบเยอะหรือเปล่านะคะ มีใครคนใดคนหนึ่งต้องการกำลังที่จะเข้ามาติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณนะคะ หรือสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้น ถ้าคุณไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใดไม่ว่า หน้าที่การงานนะคะ หรือว่าอะไรก็ตามแต่ ขอให้ มุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน เพราะว่าตัวตนของคุณเป็นคน เป็นราชินีไม้เท้านะคะ passion ราชินีไม้เท้าธาตุไฟนะคะ ดูสิ คุณเป็นคนที่ทันสมัยมากเลย แต่งตัวดูดีทันสมัยมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวนะคะ มีความใจร้อน เชื่อมั่นในตัวเองสูง มาดมั่น working woman มากนะคะ ทำงานเก่ง ทำงานเยอะมากๆ แล้วก็เป็นคนที่หนักแน่นนะคะ มองการไกลเป็นคนคิดต่าง รักความยุติธรรม ชอบความยุติธรรมมากๆ แล้วก็สามารถตัดจบ อยู่กับตัวเองแบบสวยๆ ได้แบบมีความสุขมากๆเลย คุณพึ่งพาตัวเองได้ คุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณมีการแต่งตัวไลฟ์สไตล์ที่ทันสมัยดูดีมีเสน่ห์ friendly นะคะ ในแบบฉบับของตัวเอง มีบุคลิกภาพที่ดีมากๆเลย เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนที่เก่งมากๆนะคะ คุณเป็นคนคิดเก่ง ทำงานเก่ง เป็นสาวที่ทันสมัยมากๆ เพราะฉะนั้นจะมีคนเข้ามาตกหลุมรักคุณอย่างแน่นอน และความยุติธรรมถ้ามันจะไปต่อได้มันจะต้องเท่าเทียมกัน ซื่อสัตย์ซึ่งกันและกันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่เช่นนั้นจะชนะหัวใจคุณไม่ได้เลยนะคะ 3เหรียญ คนคนนั้นอาจจะเป็นนักวิศวกร นักออกแบบ นักวางแผน นักพัฒนาระดับผู้นำก็ได้นะคะ เพราะว่าบุคลิกภาพของคุณนี่โดดเด่นมากๆ เพราะฉะนั้นเขาต้องเหนือกว่า หรือว่ามี power ที่สูงกว่า หรือเขาอาจจะมีความเป็นผู้นำและเป็นคนที่ ธาตุลมก็ได้นะคะ เป็นคนคิดหนักคิดเยอะมุ่งมั่นแล้วก็จริงจังมากๆ เป็นคนที่วางแผนในชีวิต ดีนะคะ เหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่ คุณสองคนมี energy พลังงานที่คล้ายๆกันนะคะ มีความเป็นความคิดที่เหมือนกันนะคะ พลังงานผู้นำเหมือนกัน เขาอยากพูดคุยปรึกษาหารือกับคุณในเรื่องของอนาคตนะคะ แล้วก็ อยากที่จะ ทำให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันยุติธรรมและก็เท่าเทียมกัน นะคะ อะไรที่คุณนิ่งตัดจบมาเขายังไม่ยอมแพ้เลย เขาอยากติดต่อสื่อสารกับคุณแน่ๆถ้าเขามีโอกาส เขากำลังคิดอยู่นะคะ คิดในส่วนของ ในเรื่องของการวางแผนหรือการทำอะไรการมโนการจินตนาการในเรื่องของอนาคต เพราะฉะนั้นเขาอยากที่จะพูดคุยกับคุณนะคะ การติดต่อสื่อสารอย่างกระทันหัน ไม่ทันได้ตั้งตัว แล้วก็การพูดคุยในเรื่องของอนาคตนะคะ ที่จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ขอให้เชื่อมั่นไว้นะคะ คนกองที่3นะคะ ดีมากๆเลยนะคะ มีใครอยากพูดคุยกับคุณนะคะ เข้ามาจีบ เข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์ แล้วก็พูดคุยวางแผนในเรื่องของอนาคตกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดู Oracle Card Intuition นะคะ Inner จากภายในจิตใจนะคะ เป็นอะไรที่บ่งบอก เป็นสัญญาณเตือนที่ดี Rhythm นะคะ อยู่กับจังหวะชีวิตนะคะ เหมือนกับว่า ให้ชีวิตเป็นไปตามจังหวะเสียงเพลงนะคะ แล้วก็ตามให้เดินหน้าไปตามจังหวะชีวิตของคนเรา ปลดปล่อยให้มี ความสุข มีจังหวะดนตรีภายในจิตใจ มีความสุขในท่วงทำนองของชีวิต แล้วก็สิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ คนกองที่3 ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชม นี่คือพลังงานของกองที่3นะคะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณวันนี้นะคะ จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว การได้พูดคุยนะคะ การได้ปรึกษาหารือเรื่องของอนาคต การที่ได้เคลียร์สิ่งต่างๆแบบด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ได้รับความยุติธรรมทั้งสองฝ่ายที่จะเกิดขึ้นนะคะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆเลย เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ กับ topic หน้า topic นี้ต้องขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ